สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 25-31 มกราคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพิจิกจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานได้ดี หลายคนจะมีความมั่นคงลงตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่มีธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ ก็ถือว่าเป็นเสือนอนกินนะคะ อาจจะมีคนมาเช่าที่ หรือว่า ตกลงเซ็นสัญญากับคุณนะคะ ทำให้คุณมีรายรับเข้ามาได้นะคะ ใครที่มีคดีความก็มีโอกาสที่จะชนะนะคะ ได้ผลตอบแทนสูงหรือว่าได้รับการชำระหนี้กลับมาในสัปดาห์นี้นะคะ การทำงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่อยากเรียกร้องขอปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้คุณลองพูดลองเจรจานะคะ ก็สามารถที่จะได้รับข้อเสนอหรือข้อตกลงที่ดีเข้ามานะคะ ถือว่าเป็นต่อในเรื่องของอาชีพการงานทีเดียว ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะ เพศตรงข้ามก็จะให้การสนับสนุนคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนได้ความก้าวหน้าได้ผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวพิจิกหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ ใครที่อยากลงมือค้าขายหรือว่าเปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะ ทั้งธุรกิจขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะคะ การซื้อมาขายไปสินค้าต่างๆ อันนี้ถือว่าลุยลงมือทำได้เลยนะคะ ชาวพิจิก มีโชคมีลาภเข้ามาได้ง่ายในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีเรื่องของเงินทองนะคะ อย่างที่บอก อาจจะทำให้มีการพูดจาแล้วก็เข้าใจผิดกันได้นะคะ อาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับบางคนเราก็ต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็อย่าเครียดเพื่อให้เรามีจิตใจที่สบายนั่นเองค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้คนโสดมีโอกาสพบคู่นะคะ กับคนที่มีความพร้อมนะคะ เรื่องของฐานะที่จะช่วยสนับสนุนคุณได้ หรือว่ามีการงานที่มั่นคง ถ้าเกิดมีใครที่กำลังดูใจกันอยู่ลักษณะนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมาะที่จะคบกับชาวพิจิกนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีความ มั่นคงนะคะ มีครอบครัวที่ได้ลงหลักปักฐานร่วมกันนะคะ หรือว่าบางคู่จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องทำงานหาเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แยกย้ายกันทำงาน แล้วก็มีโอกาสได้เงินเข้ามาในครอบครัวนะคะ เป็นช่วงที่ ต้องรีบกอบโกยนะคะ สำหรับบางครอบครัวก็จะมีโอกาสที่เป็นปึกแผ่นนะคะ มีความมั่นคงร่วมกันทีเดียว ใครที่อยากมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสมีบุตรได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ